ยะ เบบอกแล้วใช่ไหมห้ามกินขนมแบบนี้
ว้า อืมแบมันอร่อยนะ
อร่อยตรงไหน
อร่อยจริงๆ จะดูดิขนมแบบ
ไม่เห็นอร่อยเลย
น้ำก็อร่อยเนี่ยเรากินประจำแหละเลยอ่ะกับน้ำเป๊ปซี่โห
เห็นไหม ยะ
คู่ใจจริงๆ
ยะกินน่ะยะเคยดูบ้างไหมว่ามันมีส่วนผสมของอะไรบ้าง
ไม่ดูอ่ะแกยิ่งดูมันก็ไม่ดูอ่ะกินอย่างเดียวไม่ชอบดู
ยะดู ไขมันก็มีคอเลสเตอรอลก็มีไขมันอิ่มตัวเยอะด้วยเห็นไหม
แล้วไข่
คาร์โบไฮเดรตก็เยอะ เนี่ยมันทำให้
กินแค่วันเดียวเองแค่เนี้ยไม่เห็นจะอ้วนเลย
ก็ดูยะสิยะอ้วนไหมล่ะ
ไม่อ้วนอวบระยะสุดท้าย
ดูเบ เบกินไม่ไม่ไม่เบไม่กินขนมแบบนี้เห็นไหมผลดี
ทำไมอ่ะเราชอบกิน
เออ ทำไมยะไม่ปรับเปลี่ยนตัวเอง
เราก็อยากเปลี่ยนนะแต่เราก็อยากกิน
ทำไมอ่ะ
ก็เราอยากกินแต่เราไม่อยากอ้วน แต่ว่า
มีสารเสพติดอะไรเนี้ยที่ทำให้วัยรุ่นทุกคนชอบกินขนมแบบนี้
มันอร่อยไม่เชื่อเบลองชิมสิเบ
เนี่ยยิ่งกิน
อันนี้ก็อร่อยเป๊ปซี
ยิ่งกิ่นคู่กับเป๊ปซี่อย่างเงี้ย
อืม
รักสุขภาพตัวเองบ้างไหม เบาหวานมีไหม ความดันมีไหม หืม ไมเกรนมีไหมกินพวกอย่างเงี้ย
เราไม่รู้อ่ะเรายังไม่เคยตรวจเลย
ยาหนักเท่าไหร่แล้ว
บอกได้ปะ
ยาหนักเท่าไหร่แล้ว
เจ็ดสิบเอง
เออเจ็ดสิบสูงร้อยหกสิบสมส่วนไหม
สม
เออ
เขาอะ
เฮ้ยยะทำไมกินขนมแบบนี้อะมันไม่มีประโยชน์เลยนะเนี่ย
มีประโยชน์นะมึงมันทำให้ อิ่มด้วย
อืมแต่ว่า เปลี่ยนการกินดีกว่าไหม
ใช่ใช่
แบบกินน้ำเปล่าแทนอะไรอย่างนี้
หืมน้ำเปล่าไม่อร่อยแกเป๊ปซี่ดิหืมกินกะเลสุดยอดเลย
เอออยาก เนี่ยอยากหุ่นแบบเบเนี่ยต้องแบบ รู้จักออกกำลังกายเนี่ย fit and firm
แพ็กเป็นร้อย
ก็อยากผอมนะแต่ก็อยากกินอ่ะ
เราไม่เข้าใจอ่ะมด ว่าทำไมเราบอกยะแล้วยะไม่ฟังพวกเรา
ก็ ไม่รู้เหมือนกัน
เป็นเพราะยะไม่รักสุขภาพตัวเองอะเนาะ
เออต้องดูแลสุขภาพตัวเองถ้าแบบว่า เอออยากไปจีบหนุ่มๆอยากแบบเออหนุ่มๆมาจีบอะ
ใช่แล้ว สำคัญเลยยี่สิบแล้วแฟนไม่มี โห
ไม่ใช่แก เราก็อยากผอมอ่ะแต่ว่ามันอร่อยจริงๆนะมันแบบเราชอบกินอ่ะ
ยะ ถ้ายะยังกินอยู่อย่างเงี้ย ยะก็จะ
จ่าแลเบ
จะ
อ้วนไง
จะอ้วน
อืม
ฉันจะไปออกกำลังกาย
ดีไปเลย
ฉันจะพร้อมแล้ว
เฮ้ยเบมด
อ้าวใครเนี่ย
ใครอะ
ยังไงจำไม่ได้เหรอ
เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว
ไปทำอะไรมาเนี่ย
ก็ออกกำลังกายอย่างที่ว่าเธอบอกแล้วไง
จริงเหรอสามเดือนอือหือ
อืม
คิดมากเลย
เราเปลี่ยนวิธีการกินใหม่จากน้ำอัดลมเป็นน้ำเปล่า
เห็นไหม
โอ้ my god จริงอ่ะ
อืม
มดเชื่อไหม
เชื่อนะ
เมื่อก่อนยะดำนะดำดำด้วย
เราก็ดูแลตัวเองไง
โอ้
เปลี่ยนไปเยอะเลยอ่ะ
ใช่ เห็นไหมเบบอกแล้วว่าการออกกำลังกายอ่ะ ทำให้ผิวเราสดใสร่างกายก็ดี
มัน ใช่
อืมเราน่าจะเชื่อพวกเธอตั้งแต่ทีแรก
จากการ กินขนมเลดื่มน้ำเป๊ปซี่มาดื่มน้ำเปล่า เนาะเห็นผล
ใช่ใช่ ก็เริ่มดูแลตัวเอง
สุขภาพดีขึ้นเยอะเลย
ออกกำลังกายแล้วหรือยัง